ลำด่วนของเข้าบ้านนะคะ รับของเข้าบ้านนะคะ นี่ของส่งถึงสอของส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเนาะว่าเขาได้อีหยังแน่ เขาสั่งอีหยังมากสินะ ไว้ที่อยู่ค่ะ
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> วันนี้มาในลุค <laughs> ผมสั่น โอ้ยเขินพี่น้อง ได้อยู่ได้เนาะ <laughs> เออนะนั่นน่ะ การบอกไปแล้วเนาะว่าเป็นหยังถึงตัดผมสั้นเนาะพี่น้อง กับบัดนี้ข่อยสิอ่าเขาเอิ้นหยังล่ะการ behandling การที่ว่าข่อยสิต้องดูแลหนังหัวข่อยจังซี้นะข่อยก็สั่งผลิตภัณฑ์มาจากเน็ต อ่าร้าน Matas นี่มาเปิดกันได้ค่ะ ว่าข่อยได้อิหยังมานี่ กล่อง เอ่อคือแบบว่ามันก็สะดวกสบายเนาะค่ะพี่น้องส่งถึงหน้าบ้านเลยจั่งซี้นะ เมื่อก่อนนี่ข่อยก็ลงไปเอาเองจั่งซี้นะเดี๋ยวนี้เขาก็ส่งมาให้ฮอดพี้ละ ว่าข่อยสั่งอิหยังมาแหน่เปิดเลยค่ะ กล่องบักอย่างใหญ่ กล่องบักอย่างใหญ่อันนี้ อันนี้เป็นเอ่อเป็นลูกกลิ้งยี่ห้อนี้พี่น้อง แต่ว่าข่อยสั่งผิดข่อยสั่งมาสองอัน ให้อภัยนะคะ นี่เขามีแอปมาให้ด้วย ตามนี้ เนี่ยกล่องเนี่ย กล่องบักอย่างใหญ่พี่น้องติล่ะสิ <laughs> สิใส่กระดาษมาให้ข่อยเฮ็ดหยังเนี่ยอ่ะโอเคบ่เป็นหยังพี่น้อง เนี่ยพี่น้องยี่ห้อเนี่ย ยี่ห้อนี่แบบว่า อ่าแม่ย่าแม่ย่าเพิ่นแนะนำให้ใช้เนาะยี่ห้ออ่าเขาเอิ้นหยังล่ะ ไอ้เท เท Tea Oil Tea Tree Oil ก็มันก็เป็นอัน เกี่ยวกับพวกน้ำมันพวกหยังซี้เนาะ อ่าสามสามชิ้นอยู่ในกล่องนี่ สามชิ้นมันสิเป็นเอ่อเซรั่มเซรั่ม แล้วก็เป็นอ่าอ่าเซรั่มหมักผมเนาะแล้วก็ step สอง step หนึ่ง step สองแล้วก็จะ step สาม step สองอ่า step สองแต่ว่าข่อยข่อยก็บ่ทันได้ใช้ชัดจั่งซี้นะข่อยก็แค่ทดลองเนาะพี่น้อง อ่า ทั้งหมดนี่ประมาณสองร้อยเกือบสามร้อย สองร้อย สองร้อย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 เก้าสิบบัดนี้มันลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์พี่น้อง มันก็เหลือประเท่าใดประมาณสองร้อยห้าสิบบ่ประมาณเนี่ย เนี่ย คือข่อยพี่น้องถ้าเกิดข่อยซื้อของแล้วข่อยบ่อั่นข่อยคิดราคาดอก สั่งก็สั่งซี้นะ นี่เดี๋ยวจะมาให้เบิ่ง อ่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนาะพี่น้องมันเป็นแบบว่า มันเป็นแบบอ่า อันนี้เขาก็มีแบบทดลองมาให้ เขาก็มีแบบทดลองมาให้ ประมาณแบบว่าถ้าเกิดข่อยซื้อข่อยก็เคยซื้อเลยจั่งซี้นะข่อยบ่ได้แบบว่าคิดแบบมากคิดหลังซี้นะ อันนี้ก็เป็นแบบแชมพูแบบแบบพกพาเนาะ อันนี้ก็เป็นเซรั่ม เซรั่มอันดับแรกก็คือแบบว่า อ่า ใส่ผมเราก่อนซี้นะ แต่ว่าข่อยบ่ทันได้อ่านคักเนาะ แล้วก็เซรั่มแล้วก็อันที่สองเดี๋ยวต้องต้องเบิ่งตามกล่องเนาะ step สองคือ อ่า hair shampoo อืมแชมพูอันนี้คือ step สองใส่น้ำมันหมักเอ่อใส่เซรั่มหมักไว้ประมาณ อ่าครึ่งชั่วโมงประมาณเนี่ยก่อนสระผมเนาะถ้าเกิดมีเวลาเนาะแล้วก็ใช้ cleanser พอเอ่อไอ้แชมพูเป็นแชมพูนะพอใส่เป็นแชมพูเสร็จปุ๊บก็มา ก็มาเป็นอ่า conditioner แปลอิหยังล่ะแปลว่าอิหยังล่ะสู มันเป็นแบบครีมๆน้ำๆเนาะ อันนี้ก็เป็นเซรั่มพี่น้อง เปิดจั่งใดล่ะนี่ เป็นเซรั่มแบบเหลวๆจั่งซี้เนาะนี่ว้าย เหี้ยเหี้ยแบบเหลวๆจั่งซี้นะ เป็นเหลวๆจั่งซี้พี่น้อง อันนี้เป็นเซรั่มนะ เดี๋ยวข้อยสิลองลองอ่าหมักเลยมื้อนี้ข้อยสิลองหมักเลย เพราะว่าอัน หนังหัวข้อยมันแฮ่งตะแพงอยู่พี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิให้เบิ่งหนังหัวข่อยพี่น้อง เดี๋ยวอ่ะ หันมาเบิ่งหนังหัวข่อยเด้อ อันนี้คือข้างหลังข่อยข่อยสิเปิดให้เบิ่งถ้าเกิดพวกเจ้าเห็นเนาะนี่ แนมเห็นไหมแนมเห็นไหมแนมมองเห็นไหมเนี่ย เพราะว่าอัน เนี่ยพี่น้องมันเป็นแผลเป็นนะ มันเป็นแบบเป็นตะเก็ด แนมเห็นบ่ข่อย เออแนมเห็นบ่นี่ นี่ค่ะ มันเป็นแบบตะเก็ดจังซี่เนาะนี่ มันเป็นตะเก็ดจังซี่นะ เดี๋ยวค่อยสิเปิดให้เบิ่ง ค่อยๆไล่ เนี่ย เนี่ย เนี่ยพี่น้อง มันเป็นแบบว่าเป็นเกล็ดอะ เห็นผมหงอกข่อยบ่ เห็นผมหงอกข่อยบ่ <laughs> เนี่ย มันเป็นคล้ายๆเป็นเป็นแผลเป็นเลยอะพี่น้องนี่ เห็นบ่ นี่ปัญหาที่ว่าข่อยตัดผมสั้นก็ย้อนนี่ล่ะ เนี่ยเราข่อยสิลอง อ่าข่อยสิทดลองใส่อันเซรั่มเนาะ คืออ้วน เซรั่มของเขาเนาะพี่น้องข่อยก็ยัดเลยนี่ เดี๋ยวข่อยสิไปสระผมนะ ที่มันคันๆเนี่ย เจาะรถนี่ นี่ กินกินมันจะบ่หอมหรอกพี่น้อง กินมันสิเหม็นๆ อืม เห็นไหม อันนี้คือการรักษาของข่อยเนาะพี่น้อง นี่คือแบบว่าอันเฮ็ดให้เห็นเลยพี่น้อง เพราะว่าอัน แต่ว่ากิน กินกินเหม็นอะกินแบบว่า กินบ่โสภาพี่น้อง กินแบบอ่า กินแบบ ว่าง่ายคือจั่งอิหยังล่ะ คือจั่งอันอันน้ำยาแบบล้างเท้าน่ะน้ำยาที่ว่าอั่นครีมที่ว่าทาส้นเท้าแตกอะ อ่า ตอนนี้คือข่อยแบบ คือข่อยกำลังทาหนังหัวอยู่แสบมากพี่น้องแสบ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  แสบแต่ว่าก็อั่น แต่ว่าก็หวังว่ามันสิช่วยมันสิช่วยอันนี้ได้เนาะนี่ อันนี้เป็นเซรั่มพี่น้อง พี่น้องจะบอกว่าแสบมาก <laughs> แสบ อืมข่อยหมักไว้จักหน่อยก่อน นี่เห็นบ่ อ่า body treatment mask เป็นเอ่อ เซรั่มเป็นสำหรับอ่า ผลิตภัณฑ์สำหรับไอ้ ผลิตภัณฑ์สำหรับไอ้อิหยังล่ะสำหรับไอ้ ผมอะ hair โดยเฉพาะอะนะ นี่เดี๋ยวเขาจะอ่านให้ฟังเนาะเอ่อ in must into shape แล้ว in ใช้ว่า minute พี่น้องใช้ minute เอ่อ ใช้ minute can be light lock overnight โอ้ use in to take timer a week ให้เฮ็ดอันอ่าหนึ่งถึงสาม หนึ่งถึงสาม timer ต่อต่ออาทิตย์ อ่า แล้วก็พอเสร็จแล้วก็อัน number two อันนี้เนาะ step two ก็เป็นแชมพูให้เอาไปสระ Væske in wash slow in one minute เอาอันหมักไว้ก่อนที่เราจะสระเราก็ ขยำขยำจักหนึ่งนาที พอเสร็จแล้วก็อัน use after use แล้วก็อันนี้ไอ้ตัวนี้อันตัว step ที่สามเนาะพี่น้อง Use after อหย่างเนี่ย Australia Body Care Hair Clean Shampoo of Condition into wet hair Leave for two minutes and and rinse อันนี้มันเป็นอีหยังพี่น้องมันมันหมักไว้เลยฮึฮึจั่งใด มันหมักไว้เลยฮึฮึฮึต้อง clean ออก เดี๋ยวค่อยต้องถามคุณสามีเด้อว่าเฮ็ดจั่งใดนั่นล่ะ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของ ของที่ แล้วมันก็มันก็เป็นแบบว่ามันมันแบบว่า natural นะ natural natural มากๆเลยอันแบบว่าผลิตภัณฑ์ที่ว่า อ่า อิหยังล่ะ อิหยังล่ะธรรมชาติพี่น้อง <laughs> บ่ได้อันนี้เดะแต่ว่าจำบ่ได้นั่นล่ะ โอเคค่ะ พี่น้องคลิป การดูแลรักษาเส้นผมก็จบด้วยประการฉะนี้ แต่ว่าอันนี้ข่อยกำลังอยู่ในการเอ่อในการดูแลอยู่เนาะ ตอนนี้คือแบบแสบหนังหัวมากเลยพี่น้องแสบแสบแสบตรงที่ว่ามันเป็นแผลแม่นบ่เพราะว่าเราเกา มันมันแบบว่า อ่า มัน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 เป็นรังแคนะข่อยสระแบบว่าข่อยซื้อแบบทุกยี่ห้อเลยมามาทดลองแพงแล้วก็ถูกแล้วข่อยก็เฮ็ดมาแล้ว เนี่ยแหละ จบด้วยอันนี้ลองลอง behandling กับไอ้ตัวนี้ ถ้าเกิดบ่ดีก็จั่งโยนถิ้มเข้าป่าไปนั่นล่ะแต่ตอนนี้กำลัง ข่อยทดลองใช้มาจากบ้านย่ามันดีมากเลยเว่อร์ๆจั่งซี้เลยพี่น้อง โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จบด้วยประการฉะนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.